สวัสดีค่ะ พลอยนิสารายงานตัวด้วยจ้า มาคุย มาคุยเรื่องน้องหล่ากันดีกว่าเนาะ เอฟ ซี เอฟ ซี น้องหล่าเป็ดน้อยกับกับกามาคุยเรื่องน้องหล่าดีกว่าเนาะ โอ้โหน่ะ น้องหล่าตอนนี้เพิ่นกำลัง เฮ็ดกับข้าวเนาะมื้อนี้เฮ็ดกับข้าว เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ไปไปธุระแน่เลยเมื่อวานนี่น้องหล่ารับไปไปไปหาหน่อไม้คิดว่า <laughs> ไปขุดหน่อไม้ได้หน่อไม้หลายหลาย แล้วก็มามาเช้านี้มาแกงให้ คุณยากิน คุณน่ะเพิ่นกำลังกินเนี่ยผู้ใหญ่บ้านสายจวดน้ำบ่ได้เป็นตาตาแซ่บคุณน่ะ บ่เห็นบ่คุณน่ะ เพิ่นกำลังกินกันใหญ่เลยนี่ มีผู้ใหญ่บ้านสายจวดแล้วก็น้องคำลา แล้วก็คุณย่ากินกันยังน้องคำมุกน้ำหนาทางคิดว่าน้องคำมุกเป็นคนถือกล้อง คุณน่ะ ยางแซ่บเนาะเป็นยังไงเนาะน้องคำลาของพี่พลอยน้องหล่าของพี่พลอย เมื่อวานนี้ก็เห็นได้ไม้เนาะได้ไม้โตบักใหญ่ได้ไม้ก็เออ แม่วิไลพรซื้อไม้ให้เมื่อวานนี้หลายตังค์อยู่ด้วยล่ะ หลายตังค์หลายตังค์เลยล่ะ <laughs> เออน้องหล่าของพี่พลอยนะเดี๋ยวรถตู้กำลังจิตามมา รถตู้ก็กำลังจิตามมา <laughs> เปิดฤดูกาลมานี่แหละรถตู้มาแน่นอน เอาเนาะเอาใจตัวยเนาะพี่พลอยก็เอาใจตัวย <laughs> คุณน่ะ เพิ่นกินข้าวกันแซ่บแซ่บโอ้ยเบิ่งเราเบิ่งเราน่ากิน น้องหล่าเป็นคนเฮ็ดได้นี่ <laughs> พยาบาลตายจวด กลับมากินน้ำ เบิ่งเวทีใหม่เนาะเบิ่งเวทีใหม่เพิ่นโอ้ยยังใหญ่เลยเนาะบอกใหญ่เลยน่ะ ตะการตากันแล้วกันนะฤดูกาลนาเนี่ยพี่พลอยว่า พี่พลอยว่าฤดูกาลนาเนี่ยคือว่า งานก็หลายแล้ว งานเข้ามาหลายแล้ว <laughs> บ่บ่เป็นจังไดล่ะบ่บ่อายเขานั่นเนาะ เพิ่นวงใหญ่ได้ล่ะพี่พลอยว่า วงใหญ่เลยล่ะ เวทีก็ใหญ่วงก็ใหญ่ คุณแม่ อ่าวิไลพร ราชวงศ์เนาะ อ่า ยู เอ เอส เอ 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 เอส เอ เอ ยู เอส เอ นะ เพิ่นก็ support ทุกอย่างเนาะหลายอย่างเลย แม้กระทั่งอาหารการกินในวงเวลา ทีมงานซ้อมเนาะแดนเซอร์ซ้อม ทุกคนน่ะที่ซ้อมอยู่ในนั้นน่ะแบบว่าแม่วิไลพรเพิ่นก็ support ทุกคนเลยเนาะแบบว่า support แบบว่าออกค่านู่นค่านี่เหมานู่นเหมานี่มาให้กินกันน่ะ ข้อยว่าเพิ่นเป็นคนที่ใจดีจังเลยเด้อนี่ พลอยว่า พี่พลอยก็โมทนาสาธุนำอ่าแม่วิไลพรนำเด้อดีใจกับเพิ่นนำพี่พลอยก็เบิ่งอยู่ห่างๆนี่แหละเบิ่งอยู่ที่ใดแทบทุกคลิปนี่แหละตอนนี้ก็นั่งเบิ่งเพิ่นกินข้าวอ่ะอิ่มแล้วตอนนี้อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้ยอดวิวก็ได้ จะจะล้านแล้วเด้เขาหลักล้านแล้วเด้นี่ เก้าแสนกว่าแล้วที่เขาหลักล้านแล้วเด้นี่ โอ้ได้หลายเนาะ ซิงเกิลแรกได้หลายเนาะพี่พลอยว่าได้หลายเด้ ทั้งที่ยอด sub ก็ยังน้อยๆอยู่เด้เนาะบ่หลายเท่าใด ได้ปานนี้ ได้ได้ได้หลักล้านนี่ก็โอเคแล้วพี่พลอยว่าหลักล้านแน่นอนเพราะว่ามันตอนนี้มันเก้าเก้าแสนกว่าแล้วนะตอนนี้เก้าแสนกว่าแล้วพี่พลอยว่า โอ้ยคุณย่าเพิ่นก็มีความสุขหลายหลายเบิ่งเพิ่นนะเบิ่งเบิ่งเพิ่นคุยกันเบิ่ง มีน้องหล่ามีพ่อใหญ่บ้านเขาคุยกัน มีคำมุกนำคำมุกเป็นคนถือกล้องอยู่คิดว่า โอ้มีความสุขพี่พลอยว่าพี่พลอยเข้ามาเบิ่งอ่า เพชรลำเพลินน่ะพี่พลอยพี่พลอยสบายใจเด้พลอยว่าแบบว่าพี่พลอยบ่ต้องไปแบบว่าบ่ต้องไป อุ้ยคอมเมนต์จังซั่นคอมเมนต์จังซี่พี่พลอยเบิ่งอ่านคอมเมนต์เพิ่นเนี่ย พี่พลอยอ่านคอมเมนต์เพิ่นเนี่ยมีแต่คอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นเลย มีแต่คอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย แบบคอมเมนต์น่ะน้อยน้อยน้อยคอมเมนต์ที่ว่าจะมีแบบว่ากวนๆน้อยๆอหย่างจังซี่น่ะมีอยู่คนสองคนพี่พลอยเห็นแล้ว มีแค่คนสองคน พี่พลอยเบิ่งแล้วบ่มีแต่ว่าถ้าอันไหนบ่ดีก็อ่านผ่านไปจังซี่นะก็พยายามพยาบาลเขาบอกกันแหละว่าถ้าอันไหนบ่ดีก็ผ่านไปเด้อว่าซั่นเด้บ่ต้องไปอ่านมันทำให้ตัวบ่สบายใจก็แม่นอีหลีเนาะพี่พลอยเข้ามาถ้าเกิดว่าถ้าเข้ามาช่องไหนถ้าเกิดว่าถ้าเว้าบ่ค่อยดีเท่าใดพี่พลอยก็ ใจแบบว่าไปดูเจอคอมเมนต์บ่ค่อยดีพี่พลอยก็บ่ค่อยอยากอ่านบ่ค่อยอยากสิเข้าไปเท่าใดดอกนะแต่ว่าพี่พลอยก็สิฟังเด้อค่ะฟังฟังซื่อๆแต่ว่าบ่บ่บ่ออกความคิดเห็นบ่อิหยังซี้นะ พี่ต้อยตอบแบบนี้ ป๊าดผู้ใดเอาปลาเค็มมาให้น้อนี่หือ เอฟ ซี สั่งมาได้นี่ เอฟ ซี สั่งมาให้ เอฟ ซี สั่งมาให้ เอฟซีเพชรลำเพลินมีแต่คนใจดีๆเนาะมีแต่คนใจดีๆทั้งนั้นเลยพี่พลอยว่า เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ เอฟ ซี ก็ถามหาน้องหล่ากันหลายหลายว่าไปไสไปไสไปไส อ่า อ่าบางคอมเมนต์เขาเพิ่นก็บอกว่าอ่าน้องหล่าเอาไม้เอาไม้ไปให้หลวงพ่อพระอาจารย์เจิมให้ว่าซั่นเด้เมื่อวานนี่ไปกับน้องมุกนะเมื่อวานนี้น้องหล่าไปกับน้องมุกเด้ แล้วทีนี้อ่าแม่พรแม่พรเพิ่นก็ไปที่นู่นไปอีหยังนะไป ไปไหว้ศาลเนียงเนาะที่นั่งเรือข้ามไปน้ำนะน้ำท่วมหลายๆเนาะอู้น้ำมันคือหลายจังซั่นเนาะอยู่ใกล้แม่น้ำบ่จ้ะเมื่อวานนี้พี่พลอยเห็นน้ำหลายหลาย เมื่อวานนี้ พี่พลอยเอ่อแม่พลอยก็ไปทำบุญกันเมื่อวานเนี่ยกับแม่เจ้ยแล้วก็ หลายคนถึงสามสี่คนอยู่เมื่อวานนี่นะ ไปกับน้องโมน้ำแม่เจ้ยสามสี่คนนะเมื่อวานพี่พลอยเห็นนะไปกัน เราน้องหลาก็ได้ไปน้ำน้องหลาคิดว่าจะเอาเอาไม้ไปให้หลวงพ่อเจิมเอาพระอาจารย์เจิมพี่พลอยว่าแล้วก็ไปขุดหน่อไม้หาหน่อไม้กันเมื่อวานนี่คิดว่ากันได้ละ แล้วทีนี้เอ่อ เอฟ ซี ก็ถามหลายหลายว่าคำลาไปไสคำลาไปไสคือบ่ไปโอ้ยเนาะจักว่าอีหยังแบบที่ว่าแยกทางแดจังไดแดโอ้ยบางคนก็เว้าซำนั้นเนาะแต่ว่าก็เว้าน้อยเดียวแล้วเขาบ่ได้ เขาบ่ได้นั่นดอกเขาก็บ่ได้ถือสาดอกเว้าซำนั้นเนาะ แต่พี่พลอยฮู้อยู่ว่าพอเขาเอ่ยมาเขาบอกว่าน้องคำลาไปเอา เอาไม้ไปให้พระอาจารย์เจิมนะพี่พลอยก็เห็นละพี่พลอยก็ฮู้ละ เวิ้งอยู่ตลอดอะนะ เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมาก็เห็นน้องคำลากำลังหั่นหน่อไม้ตับหน่อไม้อยู่ <laughs> แกงหน่อไม้แล้วนั่งกินข้าวตอนนี้จบเรียบร้อย <laughs> กินข้าวอิ่มเรียบร้อยเอ้ย ครอบครัวมีความสุข ทุกช่องทุกช่องก็ไล่ยังมีความสุขยิ่งไปเห็นเวทีเพิ่นยิ่งมีความสุขพี่พอเห็นนะ เชียร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจให้พี่พลอยก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องเด้อให้เป็นกำลังใจให้เพชรลำเพลินพี่พลอยก็ติดตามอยู่เนาะติดตามทุกช่องนั่นล่ะเบิ่งทุกช่องนั่นล่ะพี่พลอยนะพี่พลอยเบิ่งแล้วพี่พลอยสบายใจนะพี่พลอยก็เบิ่งจังซี่นะเพราะพี่พลอยก็ตอบน้องเขาอยู่แล้วประวัติของน้องเขามาจังใดจังใดที่ว่าตั้งแต่มือแรกมือแรกพี่พลอยก็ฮู้หมดนั่นล่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ว่าดอกน้องเขาเนาะเพราะว่าพี่พลอยฮู้มาบางคนก็เว้ามาว่าจังซั่นจังซี่จังซั่นจังซี่บางคนก็เว้ามาว่าว่าอืม ย่างแปดกิโลแด่หยังแด่หยังมันบ่บ่แม่นฮู้แต่ฮู้บ่จริงก็บ่ต้องเอามาเว้าเนาะเพราะว่าพี่พลอยก็ฮู้ว่าน้องเขาเว้าอยู่ว่ามันเป็นจังซั่นเป็นจังซี่นะพี่พลอยก็ฮู้อยู่ บ่เป็นหยังจ้ะพี่พลอยก็ยังเป็นกำลังใจคือเก่าเด้อค่ะพี่พลอยก็ยังเป็นกำลังใจคือเก่าแต่อยากเว้าซั่นน่ะมื้อนี้ออกไปข้างนอกมากลับมากะกะว่าสิมานั่งเว้าคิดฮอดคิดฮอดน้องเขา <laughs> คลิปนี้เท่านี้เด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะสิมาเว้าให้ฟังคือเก่าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ